สวัสดีค่ะทิปฟอร์ดอีสานนะคะ by Ford Auto Gallery ปทุมธานีเนาะเดี๋ยวมื้อนี้นะคะทิปสิพามาเบิงรถรุ่นนี้ค่ะ เป็น4ประตูสปอร์ตนะคะ เห็นหลายๆ คนโทรมาถามทิปเนาะว่า อยากเบิงตัวสปอร์ตรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้สิเป็นรถ test ได้นะคะของโชว์รูมนะคะ ผู้ใดอยากขับเนาะรุ่นนี้เนาะ ได้ขับคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้สิเป็นเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้สิเป็นเกียร์6 speed เนาะอันนี้สิเป็นรถเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะบ่ได้เพิ่มแพ็กเกจอีหยังมาเนาะมาเบิ่งจากด้านหน้ากันเลยค่ะว่าตัวน่ะ สิมีการดีไซน์ออกมาแบบใด ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้า LED เนาะมื้อนี้ก็ฮ้อนๆ ค่ะ เป็นไฟหน้า LED นะ มาพร้อมกับกันชนหน้านะคะ รูปแบบใหม่คือกันนะคะ ตัวนี้นะคะกันชนหน้าเนี่ยสิมาพร้อมกับสีรถเนาะตัวนี้สิเป็นสี เทาดำแต่ว่าตัวรถเนี่ยสิออกสีดำนะคะ มันก็สิดูตัดกันเนาะ ในของขวงของเสาตรงเนี้ยค่ะสิเป็นออกแนวตรง แตกต่างจากในส่วนของ Wildtrak เนาะรุ่นเนี้ย เดี๋ยวที่มาทางนี้ก่อนวัฒนาทอนแดด <laughs> ตัวนี้ค่ะ สิเป็นเสาตรง อันนี้สิเป็นสีเขาเอิ้นสีเทาดำเนาะมันสิตัดกับตัวรถค่ะสิเฮ็ดให้รถเนี่ยดุดันมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าโตใหม่นะคะ อันเนี้ยเป็นรังผึ้งแบบใหญ่ๆเลยค่ะ เป็นช่องลมระบายอากาศไม่ใหญ่ๆมาพร้อมกับในส่วนของโลโก้ฟอร์ดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เพิ่มเติมอีหยังเนาะค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ มาเบิ่งด้านข้างค่ะ ตัวนี้สิเป็น ติดซุ้มล้อมาจากโรงงานเนาะแล้วก็ในส่วนของแม็กยางนะคะ เป็นแม็กยางแบบ ของกูดเยียเนาะ อันนี้สิเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ สังเกตว่าอันนี้สิเป็น 255/65 นะคะ R18 เนาะค่ะ มาพร้อมกับลายแม็กใหม่เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับด้านข้างตัวเนี้ยค่ะสิมีการดีไซน์มาใหม่นะคะสิเป็นคำว่าเทอร์โบเนาะ แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ อันนี้ปรับแบบเป็นกระจกไฟฟ้าเนาะ อันเนี้ย นี่นะคะรถ test ได้ของเฮาเนาะ อันนี้สามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดปทุมธานีค่ะ เดี๋ยวทิปสิพามาเบิ่งทางด้านนี้กัน ตัวนี้ค่ะบันไดข้างตอนเนี้ยก็คือเขาให้มาหมดแล้ว ง่ายต่อการขึ้นลงนะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็ตัวนี้สิเป็นไฟท้าย LED นะคะ ในรูปแบบใหม่มาเลยคล้ายๆกับตัว Wildtrak อะค่ะ คุ้มค่ากับเงินค่ะ ค่ะ ด้านหลังก็สิมีการดีไซน์มาใหม่ มีการปรับเว้าโค้งเนาะ แล้วก็ปั๊มโลโก้คำว่าเรนเจอร์เนาะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นกันชนท้าย ตัวนี้ก็สิเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัวนี้สามารถเพิ่มแพ็กเกจได้นะคะ ตัวเนี้ยสามารถเพิ่มเซ็นเซอร์หลังเนาะแล้วก็สามารถเพิ่มในส่วนของกล้อง 360 องศาก็ได้นะคะ เดี๋ยวทิปสิพามาเบิ่งในส่วนของภายในค่ะว่าในส่วนของภายในของรถสปอร์ตเนี่ย เขาให้อีหยังมาแบบใด ผู้ใดอยากมาทดลองขับเด้อโทรมาหาทิปได้เดี๋ยวทิปสิถิ่มเบอร์ไว้ให้ด้านล่าง ตัวนี้นะคะสิเป็นเบาะหนังนะคะ วัสดุพรีเมียมอย่างดีเลยนะคะ เข้าไปเบิ่งไกลๆว่าตัวเนี้ยสิมีการปั๊มในส่วนของโลโก้เขาว่าสปอร์ตเข้ามาเนาะ เดี๋ยวทิปมาเบิ่งทางนี้ก็ได้ ตัวนี้สิเป็นหน้าจอนะคะ ขนาด 10 นิ้วเนาะ ก็คือ อันนี้พวกคู่มือทุกอย่างอหย่างนะคะสิอยู่ในนี่หมดเลยนะคะ โหมดการขับขี่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็สิมีแท่นชาร์จ wireless นะคะ ตัวนี้คือกันค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเกียร์ตัวเก่าเนาะก็ขับดีขับง่ายคือกันล่ะค่ะ แล้วก็อันนี้สิมีโหมดการขับขี่ว่าเฮาสิขับขี่แบบใดแบบประหยัดนะคะ แล้วก็แบบถนนลื่นค่ะ มีการใส่งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวทิปสิพามาเบิ่งข้อดีเข้ามากุญแจตัวนี้ค่ะสิเป็นกุญแจ keyless เดี๋ยวทิปสิบอกปิดไว้ก่อน ไปทั้งนั้นก็ได้ <laughs> ตัวนี้นะคะบ่ต้องใส่กุญแจในการเปิดปิดล็อกรถก็ได้นะคะ เอากุญแจไว้นี่เนาะ อันนี้สามารถล็อกรถแบบนี้ก็ได้ เอาทั้งนี้ก็ได้ อันนี้ล็อกรถค่ะ อันนี้รถล็อกแล้วเด้นี่นะคะบ่ต้องใส่กุญแจ เวลาเปิดรถเนาะเขาก็ใส่แบบนี้คือกันนะคะ ข้อดีของรถนะคะ อันนี้รถเปิดแล้วค่ะ โอเค ฮ้อนฮ้อนเนาะสำหรับนะคะ ผู้ใดนะคะ อยากได้รถรุ่นสปอร์ตรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวทิปเนี่ยสิถิ่มรายละเอียดคือเบอร์โทรนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ ผู้ใดอยากทดลองขับเนาะมาหาทิปเลยค่ะ โทรนาทิปได้ที่โชว์รูมเลยค่ะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีเนาะมื้อนี้เดี๋ยวทิปขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวทิปขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวทิปจะเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้รับชมอีกต่อไปนะคะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ